ครับเบื้องต้นตรวจสอบอุบัติเหตุวสี่สิบนะครับเป็นรถจักรยานยนต์ชนรถจักรยานยนต์ในจุดเกิดเหตุบาดเจ็บจำนวนสามรายนะครับ รายที่หนึ่งเคลื่อนย้ายไป เป็นที่เรียบร้อยนะครับส่งโรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยตอนนี้ รถพยาบาลอุปกรณ์เคลื่อนย้ายอีกหนึ่งรายนะครับ เหลืออีกหนึ่งรายในจุดเกิดเหตุ อีกหนึ่งรายในจุดเกิดเหตุนะครับตอนนี้กำลัง ตีรถขึ้นไปรับนะครับ ทั้งหมดบาดเจ็บสามรายนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบ ครับเบื้องต้นบาดเจ็บทั้งหมดสามรายนะครับเป็นรถจักรยานยนต์ชนรถจักรยานยนต์นะครับรายแรกนำส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับอีกหนึ่งรายรถ พยาบาลอุปกรณ์นำส่งนะครับ ตอนนี้สี่แปดหนึ่งกลับมารับอีกหนึ่งรายนะครับ บาดเจ็บทั้งหมดสามรายนะครับ เอ๊ะไปโอโรง สวัสดีครับเบื้องต้นในจุดเกิดเหตุนะครับก่อนถึงแยกกาญจนานะครับก่อนถึงแยกกาญจนา บาดเจ็บชายสองรายครับหญิงหนึ่งราย
น้องผู้ชายขึ้นไป
มีคนไปขับรถไหมพี่ญาติเขาอ่ะมีไหม
ผู้ชายขึ้นไปเลยเองเองขึ้นไปเลย
มีแยกไปรถมา ขึ้นไปเองเองเอง มาไหมครับมาไหมมาได้
ไปเลย แล้วเรื่องรถอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรถเดี๋ยวไปเอาโรงพัก
ถ้าเคลียร์กันได้ก็ไม่มีปัญหาอะไร
และไอ้เบนซ์กับพี่เฟิร์สไปไหนอะ ไปโรงพยาบาลแล้ว ไปแล้วใช่ไหม
ท่าหลวงใช่ไหมพี่ ถ้าเคลียร์กันได้ก็ไม่ต้องไปโรงพัก
ท่าหลวงครับท่าหลวง ตอนนี้งงไปหมดแล้วตอนนี้มาโรงพยาบาลกันแล้ว
โอ้ตกนะ